กิจกรรมซ่อนหาแคลน MSD เป็นแคลนที่ไม่เคยมีความพร้อมแต่ครั้งนี้มากันเยอะกว่าปกติ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
Satu dibagi satu sama dengan satu, dua dibagi dua sama dengan satu, dua. Akar pangkat tujuh per satu per dua dikali cos tiga puluh satu dikali tiga puluh tujuh per tiga sama dengan dua dua per x-nya berapa? nol koma sembilan empat.
ต่อมาเราก็จะมาจัดการกับคนที่ทำผิดกติกานะคะ นี่เลยคนนี้เลยพี่บอกให้ใส่เสื้อสีอะไรขาวดำไม่ใช่หรอใส่เสื้อแดงทำไม แล้วนี่อะไรเนี่ยเสื้อส้ม <laughs> เสื้อส้มไม่ได้นะไม่ได้ เสื้อส้มไม่ได้นะขอโทษนะคะ น้องกันตากับน้องวันถูกสละสิทธิ์ไปนะคะ รอบหน้าค่อยเล่นใหม่นะ รอบนี้ผิดกติกา แล้วพวกที่เหลือนี่คือไงเนี่ยไม่แอบกันหรือไง ให้ไปแอบ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เอาแล้วพวกที่ยืนนิ่งๆคืออะไร ไปแอบ มีแบบวิ่งค้างก็มีเอา <laughs> คงจะเป็นแคนที่เน็ต ห้าจี มากอะ <laughs> หลุดกันเป็นแถวเลย ถ้าไม่ไปนี่พี่จะยิงแล้วนะ ยิงแล้วนะ <laughs> ถึงเวลาแล้วนะ เดี๋ยวให้ที่รักเขาจัดการ จัดการเลยที่รัก ยิงเลยถึงเวลาแล้ว <laughs> เริ่มปฏิบัติการตามล่าหาเด็กดื้อกัน สามคนแรกหน้าขาวมาเด้อ เราจะดูซิว่าแบบจะมีคนตุกติกไหมแบบ หรือว่าจะหนีมันต้องมีอ่ะ
แยกย้ายกันตามหาละกัน เอ๊ะ อะไรแวบๆอะไอวอใครวะเนี่ย เอ้า นี่ใครวะเนี่ย มานอนทำอะไรตรงนี้ เอ้าไม่เห็น แล้วจะหนีไปไหนเนี่ย มามอบตัวซะดีๆเลยนะ ดื้อจริงๆเลย ดื้อจริงๆเลย ใครเนี่ย ชอบนมคนแรกเลยนะ หน้าขาวมาเลย <laughs> คนที่สองพี่เติ้ลเขาก็หาเจอนะ คือน้องดิวนะ
คน
สุดท้ายจะเป็นใครนะ นั่นใครวะ วิ่งผ่านแวบๆ อันนี้จะนับไหมอะ <laughs> เอานี่ก่อนละกัน ใครวะเนี่ย วิ่งไปวิ่งมา แล้วก็ไม่มอบตัวด้วยนะ โอ้โห นี่แต่ไม่ดีเลยอะ กลับมาเลย กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ กลับมาเลย ใครวะเนี่ยดื้อจัดเลยอะ อย่าให้รู้นะ จะตีให้ก้นลายเลย เอ้า ทั้งวัวทั้งอะไรเนี่ยอยู่บนบ้านเต็มไปหมดเลย แล้วก็หนีกันไปหมด อันนี้ใครเนี่ยคนนี้ก่อนละกัน นางนิ่งแบบนี้ก็น่าข่าวไปเลยสิครับ อัดตัวตามหาเด็กดื้อกัน เอาอยู่นี่ไง ไอ้นี่ไงที่มันดื้อๆมันเกรียนๆน่ะเออตายไปเลย ไอ้พลอย ไอ้นาจาดื้อขนาดนี้หน้าขาวไปเลยนะไอ้พลอย <laughs> หน้าขาวไปได้เลย คนที่ยอมมอบตัวก็จะน่ารักมากๆ คือน้องกิ๊กนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้องวัว น้องวัวอยู่ตรงนี้คิดว่าพี่จะไม่เห็นหรอ แล้วไอ้คนหาอีกคนมันก็ได้เสียชีวิตลงไปนะคะ แล้วกูจะไปหายังไงวะเนี่ยคนเดียวเนี่ย ตั้งสิบห้าคน เอ้าใครเนี่ยอยู่ๆก็วิ่งมาให้เจอ <laughs> มายงมาย่อมายงมาย่ออะไร เว้ยมอบตัวด้วยน่ารักเกิน แต่ไม่ได้นะ เจ้าต้องตายนะ เจ้าต้องตาย ขอโทษนะ เอ้ายังมีคนตรงนี้อยู่อีกเหรอ ใครเนี่ย ตายไปเลย ใครเนี่ย เอ้าใครนั่นน่ะ <laughs> ใครอะเจ้าเจ้าจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ เจ้าต้องตายนะ เจ้าโดนหาเจอเจ้าต้องตายนะ <laughs> มีคนตายวงด้วยอะ
เย็นดีกว่าไหม
เฮ้ยเราจะไม่ยิงน้องๆดีกว่า เราจะปล่อยให้น้องๆเขายิงกันเองนะ และคือพี่จะให้น้องๆยิงกันได้ดวงสุดท้ายไง และนี่แบบ เอาเลยนี่ใครเนี่ย พี่ก็ไม่เห็นมีใครยิงกันเลยอะไม่เอาวอกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> และนี่คืออะไรเนี่ย คืออะไรกันเนี่ย ทำไมไม่ยิงกันฮะ ไม่เอาที่หนึ่งกันหรอ ไม่เอาวอกันหรอหนึ่งสองสามอะไม่เอาหรอ <laughs> ตายวงกันเป็นแถว โอเค จะมีไททัน ทาโร่ แล้วก็ตัวตึงนะคะ ที่ได้รับวอ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่หากิจกรรมมาให้เล่นอีกนะคะ